สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Isuzu นครหลวงสาขาเอกชัยค่ะ วันนี้พบกับ Isuzu D-Max Hi-lander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ ตัว สี่ ประตูยกสูงค่ะ ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI New Car Family ของเราค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับตัวโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ พื้นหลังจะเป็นสีดำเงาค่ะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมสองเส้นแบบนี้ค่ะ ด้านล่างค่ะ จะมีการ์ดกันชนด้านล่างที่เป็นแผ่นสีดำค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เรามาดูด้านข้างค่ะ ที่เราบอกไปว่าใช้เงินออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งอะไรไปบ้าง ก็จะมีล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ จะเป็นล้อแม็กสีดำสวยแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ จะได้เป็นยางใหม่เหมือนกันด้วยเลย เป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสี่เส้น ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ พร้อมช่องระบายความร้อน ตัวฟอนต์ของ Hi-Lander ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นลมดำค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารค่ะ ด้านหน้าจะเป็นโครเมียมเส้นยาวแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับบันได เพื่อให้เราขึ้นไปภายในห้องผู้โดยสารได้สะดวกสบายค่ะ เรามาดูช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น คอยสปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโชคอัพค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีพร้อมโชคอัพ ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบหก ลิตรค่ะ มาทางฝั่งผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี่ประตู ก็จะเป็นตัวด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ที่เขารองรับไว้ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซล ไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ เรามาดูล้อแม็กด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกันเลย สีดำสวยแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ ส่วนซีรีส์ยางก็ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถค่ะ ตัวเปิดประตูกระบะท้ายค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายกระบะจะเป็นโครเมียมค่ะ พร้อมกับกล้องช่วยถอยจอดค่ะ ไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวฟอนต์ Isuzu ค่ะ แล้วก็จะมีตัว D-Max ด้านหลังตรงนี้ ตัวเหยียบบันไดขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ รับกับตัวด้านข้างที่เป็นสีขาว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ นอกจาก แม็กที่จะได้ไปแล้วค่ะ ยังได้ตัวแม็ก liner มาให้อีก แม็ก liner ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมีตัวเกี่ยวมาให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เรายังจะได้อุปกรณ์เสริมเพิ่มมาอีกค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ได้ตัวพ่วงแบตเตอรี่มาด้วยค่ะ ชุดพ่วงแบต คุ้มนะ แค่สายตัวนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ มีกระเป๋าให้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ด้านหลัง ภายในค่ะ จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ นั่งได้สะดวกสบาย เล็กรูมกว้างขวางค่ะ เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ ทางด้านศีรษะของเราเลย ตรงนี้ค่ะ ตัวจับค่ะ สองฝั่งซ้ายขวา พร้อมที่เกี่ยวของค่ะ ยังมีด้านหลังยังมีที่เท้าแขนให้เราอีกด้วยค่ะ เปิดดันออกมาแบบนี้เลย ขนาดใหญ่ มีช่องวางแก้วน้ำเพิ่มให้อีกสองช่องค่ะ ตรงกลางค่ะ เราจะเจอกับช่องวางของสองช่องด้านบนแบบนี้ แล้วก็ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งจุดค่ะ ช่องใส่เอกสารสองช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวของจุได้ถึงสี่กิโลค่ะ จะเป็นเบาะผ้าดีไซน์สวยแบบนี้เลย ตัวจับขึ้นมาบนรถค่ะ สองฝั่งซ้ายขวา ทางฝั่งประตูด้านข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเทาตัดเส้นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวเปิดค่ะ ที่เป็นสีเทา ตัวจับจะเป็นผ้าสีดำค่ะ ตัวนี้ตัวตัวนี้จะเป็นตัวกดกระจก ลงมาด้านล่างค่ะ ยังวางขวดน้ำเพิ่มอีกหนึ่งจุดค่ะ ตัวนี้จะมีแบบเดียวกันเลยสองฝั่งซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านคนขับค่ะ ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวด้ามจับจะเป็นโครเมียมพร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ ฝั่งประตูทางด้านนี้ค่ะ ตัวตัดเส้นจะเป็นสีเทา เข้มแบบนี้ ตัวเปิดจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ ตัวปรับกระจก ล็อกกระจก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกประตู ปลดล็อกประตู ตัวกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ก็จะมีตัวล็อกมา ตัวจับเปิดปิดจะเป็นผ้าสีดำค่ะ ด้านล่างก็ยังสามารถวางขวดน้ำเพิ่มได้อีกหนึ่งจุดค่ะ ก้าวเข้ามาค่ะ ในฝั่งของคนขับค่ะ ก็จะเจอกับเบาะผ้าสีดำ ตรงกลางก็จะเป็นลายสวยแบบนี้เลย ปรับเบาะเอนเบาะตามความสะดวกสบายของคนขับได้เลย เลื่อนด้านหน้าก็จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างค่ะ เรามาดูด้านล่าง ที่เขาจะมีให้เพิ่มมาอีกค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวล็อกเทค สามารถเลือกล็อกได้จากตรงนี้เลย มีกุญแจมาเพิ่มให้ด้วย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ด้านข้างของพวงมาลัยตัวนี้ จะมีตัวจับขึ้น ช่องปรับอากาศ ตัววางแก้วน้ำค่ะ ช่องวางแก้วน้ำ ตัวปรับไฟค่ะ ของหน้ารถค่ะ สามารถปรับได้ถึงสามระดับเลยค่ะ ช่องวางเหรียญ วางบัตรจอดรถ ที่ดึงฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นี่ค่ะคือเราได้ดูตัวรถและตัวชุดแต่งไปด้วย ทางพวงมาลัยค่ะ ก็ยังสามารถปรับขึ้นลง ดึงเข้ามาด้านหน้าถอยหลังได้เลย ล็อกแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่ภายในตัวรถ Isuzu D-Max Hi-lander หนึ่งจุดเก้า ค่ะ มาดูเรือนไมล์กันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเรือนไมล์ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สองฝั่งซ้ายขวาจะเป็นเข็มค่ะ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอบอกข้อมูลในการขับขี่ของเราค่ะ ปุ่มเซตทริปต่างๆค่ะ เราสามารถเลือกปรับดูได้จากตรงนี้เลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โลโก้ของ Isuzu เป็นฟอนต์ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ถุงลมนิรภัย ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีรับสายวางสาย สั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมด เลือกโหมดได้จากทางด้านนี้เลย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝน ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่าง ในการขับขี่ค่ะ มาดูหน้าจอทัชสกรีนกันค่ะ ด้านบนยังจะมีที่เก็บของ ไฟฉุกเฉิน หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆปกติแบบนี้เลย ก็จะมีวิทยุบลูทูธ ช่องปรับอากาศ ดีไซน์สวยด้านข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มให้รับสาย ปุ่มตัวเลือกให้เราเลือก เพิ่มเสียงลดเสียง ตัวเพลงก็จะเข้ามาหน้าจอของวิทยุได้ง่ายๆค่ะ ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เลือกจากด้านนี้ได้เลย ทางฝั่งตรงกลางค่ะ ลงมาจะเจอกับระบบแอร์แบบมือหมุนแบบนี้ค่ะ สามารถปรับระดับพัดลมได้ถึง สี่ ระดับค่ะ ทางฝั่งด้านขวาที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ค่ะ สามารถปรับระดับแอร์ของเราได้ค่ะ เพิ่มความเย็นของเราได้เลย โหมดของช่องลมค่ะ เลือกหมุนได้ถึง สาม โหมด ลงมาด้านล่างค่ะ เราจะเจอกับ Power Outlet Charge หนึ่ง จุดค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เพิ่มอีก หนึ่ง จุดค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางของวางสิ่งต่างๆของเราด้านหน้าตรงนี้ได้ อย่างเช่นกุญแจเราก็ว่าสามารถวางตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ หน้าตาของกุญแจจะเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้ Isuzu แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มให้กดล็อกรถ เปิดล็อกรถ เกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลค่ะ หก สปีด สามารถวางแก้วน้ำ วางขวดน้ำ เพิ่มตรงนี้ได้อีก สอง ช่องค่ะ เบรกมือ ที่วางแขน นี่ค่ะ มีที่เก็บของด้านในอีก เบาะฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะผ้าดีไซน์สวยโทนสีดำแบบนี้ค่ะ ลายสวยมาก นี่ค่ะ สามารถปรับเบาะ เลื่อนเบาะ เอนเบาะ จากด้านนี้ได้เลย ด้านหน้าค่ะ ช่องเก็บคู่มือเก็บเอกสารสำคัญของรถ ด้านบนก็จะสามารถวางเก็บของเพิ่มได้อีก ช่องปรับอากาศ ช่องวางแก้วน้ำ วางขวดน้ำ ด้านบนก็จะมีตัวจับมาให้ค่ะ สองฝั่งเหมือนกันซ้ายขวา ที่บังแดด ขนาดใหญ่มาพร้อมกับกระจกค่ะ สองฝั่งเหมือนกันเลย ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ช่องใส่แว่นด้านบน กระจกมองหลัง และที่สำคัญค่ะ ในตัว Isuzu D-Max Hi-lander คันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันค่ะ และระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ ข้อมูลคร่าวๆและชุดแต่งที่จะได้ไปในคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของตัว Isuzu D-Max Hi-lander หนึ่งจุดเก้า คันนี้กันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นี่ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ แผ่นสีดำ ด้านล่างก็จะคือหน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ ในตัวนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส อาร์ แซด โฟร์ อี ขีด ที ซี ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี Common Rail Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบคีบ วี จี เอส และ Intercooler กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะค่ะ เรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะ ราคาตัวรถคันนี้ค่ะ ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI New Car Family ของเราค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกับหนูเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ และที่สำคัญค่ะ คิดจะออกรถคิดถึงหนูด้วยนะคะ แล้วฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ OnlyFans เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Isuzu นครหลวง สาขาเอกชัยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิว พร้อมกับรับโปรโมชั่นดีๆ ของท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาจิจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆออกกำลังกายกันค่ะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจิด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ชุดที่อาจิจะออกกำลังกายวันนี้ค่ะ เป็นชุดนี้ นี่เลย ติดตามได้ที่ช่องอาจินี่ Freestyle Family นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า